สวัสดีครับ ผมตูมตามที่ปรึกษาการขาย Ford RMA ครับ และวันนี้เราอยู่กันที่บูธ Ford ที่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสาม ไบเทค บางนาครับ และเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาชมโปรโมชั่นดีๆ ของรถยนต์แต่รุ่นของ Ford กันไปชมกันครับ และเริ่มกันที่คันแรกครับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เกียร์ออโต้ สี่ ประตูยอดนิยมคันนี้ราคาสนนอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับโปรโมชั่นในงานครับนะเป็นโปรโมชั่นพิเศษ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดนะครับนะหรือว่าจะใช้เงินออกรถน้อยๆ ผ่อนยาวๆ สบายๆ พร้อมชุดแต่งก็ได้ครับ โอเคครับ และคันต่อไปครับ รถ เจ็ด ที่นั่งสุดคุ้มค่าฉบับครอบครัวครับ Ford Everest Trend นะครับสำหรับโปรโมชั่นในงานนั่นก็คือดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมชุดแต่งที่โชว์อยู่อย่างนี้นะครับ พิเศษเฉพาะในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นครับ และรุ่นใหม่ครับ น้องใหม่มาแรงของเรากระบะ Ranger Stormtrak นะครับ ราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบแปด งวดครับ และตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Ford Everest นะครับ สี่คูณสี่ Bi Turbo ตอนนี้นะครับ โปรพิเศษในงาน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดครับ สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทครับ และกระบะที่โดดเด่นที่สุดในงานของบูธ Ford นั่นคือ Ford Ranger Raptor ดีเซลตัวนี้ โปรโมชั่นพิเศษครับ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดครับ ดุดันไม่เกรงใจใคร ขับไปไหนก็ดูดีตลอดต้อง Ranger Sport คือคำตอบของคุณครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมอัตราดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดครับ และสำหรับท่านที่กำลังมองหารถยนต์ Ford ครับ ที่นี่น่าจะคือคำตอบทุกคนครับ มีคันจริงให้ลองดูนะ มีรถจริงให้ลองขับขี่ ต้องที่นี่ครับ งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสาม ไบเทค บางนา นึกถึง Ford นึกถึง Ford RMA ครับ